เงินเป็นแสนแกจะเอาปัญญาจากไหนมาหาคืนฉันโถไอ้โง่
แล้วไปด่ามันทำไม ด่าผัวเนี่ยมันเป็นบาปรู้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นกรรมติดตัวเองนะ
นี่มันลูกชายแม่นี่ก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดาโถไอ้ผัวเฮงซวย ทำไมแกถึงโง่แบบนี้นะให้เพื่อนแกโกงเงินไปได้ยังไงไอ้นาย นี่แกจะหนีไปไหนไอ้นาย มาคุยกันให้รู้เรื่องอย่างนี้นะ
คุยอะไรอีกอ่ะก็ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ
จะแล้วไปแล้วได้ยังไงก็เงินที่แกไปลงทุนกับเพื่อนนะมันเงินฉันครึ่งหนึ่งนะแล้วแบบนี้แกจะรับผิดชอบยังไง
ก็ เดี๋ยวผมหามาคืนให้ก็ได้
ฮะ หามาคืนเงินเป็นแสนแกจะเอาปัญญาจากไหนมาหาคืนฉันโถไอ้โง่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกันนางนุ่นแล้วไปด่ามันทำไม
แม่ก็ถามลูกชายแม่ดูสิถามความโง่ของมันอะ บอกจะเอาเงินไปลงทุนทำร้านอาหารกับเพื่อนแต่สุดท้ายก็โดนเพื่อนโกงแบบเนี้ย ไม่เรียกว่าโง่แล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะ
เอาล่ะพอเถอะพอเถอะอ่ะเรื่องมันแล้วนะก็ให้มันแล้วไป อย่ามาทะเลาะกันให้มันอายเพื่อนบ้านเลย แล้วอีกอย่างนะด่าผัวเนี่ยมันเป็นบาปรู้ไหม ข้ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นกรรมติดตัวเองนะ
กรรมอะไรของแม่บ้าปะ อ๋อนี่มันลูกชายแม่นี่ก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดา
ข้าไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละ เองนะมีปัญหากันน่ะมันก็เป็นเรื่องของพวกเองแต่เนี่ยมันบ้านข้า ไม่เห็นกับหัวข้าเนี่ยก็คิดซะว่าเห็นกับหัวเพื่อนบ้านก็แล้วกันรู้สึกว่า เองเนี่ยกับไอ้นายเนี่ย ทะเลาะกันทุกวัน
ก็มันน่าไหมล่ะแม่โถไอ้ผัวเฮงซวย
โอ้ย
แล้วเองนะมีเรื่องอะไรกัน
ก็ อย่างที่แม่ได้ยินแหละครับ ผมเอาเงินส่วนตัวของผม แล้วก็เอาเงินส่วนตัวของนุ่นไปหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ เป็นอย่างที่แม่รู้แหละครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะแม่ ว่าเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่เด็กมันจะทำกันได้ลงคออะ
นี่ผัวเมียพี่น้องน่ะมันยังโกงกันได้เลยแล้วภาษาอะไรกับเพื่อนล่ะ
เน่เน่เน่ นี่แกทำงานบ้านเสร็จแล้วเหรอถึงได้มานั่งอุ้ยแบบนี้เนี่ย
วันนี้ผมทำงานมาทั้งวันแล้วนะ ให้ผมพักเหนื่อยหน่อยเถอะ นี่ยังมีตั้งหลายอย่างนะที่ยังไม่เสร็จเลยอะ
เราทำไมแกไม่รีบทำให้มันไวๆล่ะจะได้เสร็จ ทำชักช้าอืดอาดแบบแกเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จอ่ะแหม ทีงานนอกบ้านเนี่ยฉลาดเป็นกฎทีงานในบ้านนี่โง่เป็นควายเลยนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องมาเถียงเลยนะรีบไปทำให้มันเสร็จไวๆก่อนบ่าย 3 โมงเพราะเดี๋ยวแกต้องออกไปงานแต่งเพื่อนกับฉันอ๋อแล้วก็ช่วยแต่งตัวให้มันเหมือนผู้เหมือนคนด้วยนะอย่าให้ฉันต้องอายใครเข้าใจไหม นาย นายเสร็จหรือยังเนี่ยมันใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
ครับครับครับมาแล้วครับ
นี่ แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยฉันบอกให้แกแต่งตัวให้มันเหมือนผู้เหมือนคนหน่อยไม่ได้หรอนี่มันอะไรอะแต่งตัวยังกับจิกโก้ข้างถนนน่ะ
แต่ ไปงานแต่งเพื่อนผมก็แต่งอย่างนี้ประจำเลยนะ นี่ไงผมมีเสื้อคลุมเดี๋ยวใส่ให้ดู
โอ๊ยแต่งให้มันเรียบร้อยกว่านี้ไม่ได้เลยไงนี่มันงานแต่งนะนี่แกเป็นผัวฉันนะไม่ใช่คนขับรถให้ฉันน่ะรีบไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยไป ไม่ต้องแล้วไปชุดนี้แหละมันไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรอะคุณ คุณทำอะไรเนี่ยเอากระเป๋ามาขว้างใส่ผมทำไมอะ
ก็เพราะแกไงแกคนเดียวเลยที่ทำให้ฉันต้องอายเพื่อนอะเพราะเพื่อนอะมันมาล้อฉันว่ามีผัวเป็นจิกโก้ข้างถนนอย่างแกอะ
ก็ผมจะไปเปลี่ยนแล้ว ถ้าคุณเป็นคนพูดเองว่าไม่ต้องอะ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอ ทำอะไรไม่ได้หนังใจสักอย่างอะทำงานก็ชักช้าอืดอาดยืดยาดยิ่งกับคนแก่ใกล้ตาย นี่แกมันไม่ต่างอะไรกับพ่อแกตอนใกล้ตายเลยนะรู้ตัวไหม ฮะ
นุ่น นั่นพ่อผมนะ
เออใช่แล้วทำไมล่ะ
มันชักจะมากเกินไปแล้วนะนุ่น
โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยดังไปถึงข้างล่างเลย นี่จะไม่เกรงใจบ้านอื่นเขาเลยใช่ไหม
แม่ก็ดูลูกแม่สิ มันทำให้ฉันต้องอายเพื่อนนะแม่ ทำอะไรก็ไม่ได้หนังใจสักอย่าง มีผัวแบบเนี้ยไม่มีซะดีกว่า
เออ ถ้าคุณไม่อยากมีผัวแบบนี้ ก็เลิกกันไปเลย
อะไรนะ นี่แกกล้าพูดคำนี้กับฉันเหรอ
ใช่ ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย ถ้าเธอไม่อยากมีผัวแบบนี้นะ ก็เก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านฉันได้เลย ฉันก็จะรอดูเหมือนกัน ว่าเธอจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม
ใจเย็นๆก่อนนะลูกค่อยๆคุยกัน
ผมไม่เย็นแล้วแม่ ผมทนนางคนนี้ไม่ไหวแล้ว ตลอดเวลาที่คบกันนะ แม่ก็เห็นว่ามันโขกสับผมมาตลอด ผมไม่ทนแล้วแม่ ส่วนเธอนะ ไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านฉันได้แล้วไป ไม่ไปใช่ไหมได้เดี๋ยวเก็บให้ ไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของของเธอที่เหลือไปเก็บมาให้หมด
นี่แกพูดจริงๆเหรอ
มันไม่มีอะไรจริงไปมากกว่านี้แล้วนุ่น เราเลิกกัน ผม มีเมียใหม่แล้ว ได้ยินปะ ผมมีเมียใหม่แล้วเว้ย
ไม่จริงอ่ะไม่จริงใช่ไหม
ไปเก็บข้าวของเธอซะ ผมจะให้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรอข้างล่าง ถ้าเก็บไม่เสร็จเดี๋ยวเจอกัน
ไม่นะนายฉันขอโทษต่อไปเนี้ยฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ด่าเธอแล้วอ่ะฉันขอโทษเราอย่าเลิกกันเลยนะนาย
ฉันสุดจะทนแล้วนุ่น
นายฉันขอโทษ แม่ช่วยพูดกับนายหน่อยได้ไหมฉันไม่อยากเลิกกับแม่ฉันขอโทษ
คนอย่างมันน่ะตัดสินใจอะไรไปแล้วนะมันเด็ดขาด แม่น่ะช่วยไม่ได้หรอก
ไม่นะแม่ฉันไม่อยากเลิกอะแม่
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากตัวเองเองนะนุ่น แม่บอกแล้วว่ามันเป็นกรรม กรรมใครก่อคนนั้นก็ต้องรับกรรม แม่น่ะไม่ได้เข้าข้างลูกชายแม่นะ แม่พูดตามหลักความเป็นจริง ทุกคนน่ะล้วนมีกรรม อย่าว่าแต่นุ่นเลย แม่เองก็มีกรรม ทำใจซะเถอะนะ
นายกลับมาก่อนฉันขอโทษ